สวัสดีค่ะกิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะคะ วันนี้วันที่ เก้า เดือนพฤษภาคมนะคะ วันนี้มาช้านะติดธุระนิดนึงครับฉีดวัคซีนน้องหมาก่อนนั่นเองนะครับ โอเค เปิดสัปดาห์มาใหม่เนี่ย เดี๋ยวเราพามาดูที่ Time Frame Weekly นะคะ เพราะว่ามาดูกรอบราคาของ Weekly นั่นเองนะคะ กรอบด้านบนนะคะอยู่ที่ หนึ่งเก้าเก้าแปดจุดสองห้า กรอบด้านล่างอยู่ที่ หนึ่งแปดแปดเก้าจุดเก้าเก้า แล้วก็แท่งราคาทะลุกรอบด้านล่างของ Time Frame Weekly ลงมาแล้วนะคะ แล้วก็แท่งนี้ก็เปิดใต้เนี่ยก็ทดสอบรั้วข้างล่างพอดีทีนี้ก็จะผ่านรั้วหรือเปล่า ก็หมายความว่าถ้ามันไม่ผ่านรั้วกรอบล่างของ Weekly อาจจะขยายกรอบนั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้าผ่านนี่ก็ไปอีกเลเวลถัดไปได้เลยเนี่ยข้างล่างนี่เลยนะคะคือ แอล เอ็ม เอ สองร้อย แต่ว่ามีโอกาสไปถึงหรือเปล่านั้น เดี๋ยวเราไปเช็คสัญญาณอื่นด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ Blue Dot เริ่มมานะคะ แรงขาย Weekly นั้นยังเหลือเยอะอยู่นะทุกคน แต่ว่ามันเริ่มจ่อเลเวลศูนย์เนี่ยหมายความว่า Direction มันเริ่มมาแต่ว่ามันยังไม่ค่อยเต็มนะคะยังไม่ได้เต็มที่ใน Weekly นะ แต่ว่าใน Time Frame ย่อยอย่าง Daily กับ สี่ ชั่วโมงนี่อาจจะเต็มที่ก็ได้นั่นเองนะคะ โอเค มาดูที่ Time Frame Daily กันนะครับ กรอบราคาของ Daily นะคะ ปรับใหม่เนาะ ด้านบนที่ หนึ่งเก้าศูนย์เก้าจุดหกหก นะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ อยู่ที่ หนึ่งแปดห้าศูนย์จุดสามศูนย์ นะคะ ความกว้างของเขานะคะก็อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน กว่าจุดนะคะ แล้วก็ เป็นลักษณะที่แท่งราคานะคะ ลงมาทดสอบ แอล เอ็ม เอ สองร้อย นะคะ ของ Time Frame Daily พอดีเลยนะคะก็เห็นอยู่ว่ามันทดสอบแล้วมันก็เด้งขึ้น rebound นะก็ขึ้นไปติดอยู่กรอบด้านบนพอดีเซตเป็นกรอบใหม่แล้วนะ แล้วทีนี้ตบลงมาข้างล่างนะคะมาเด้งเชือกอีกรอบหนึ่งเนี่ยก็มาลุ้นกันต่อนะคะว่า จะหลุดเชือกหรือว่าเด้งเชือกใหม่อีกรอบนั่นเองนะคะ เทรนด์ของเขานะคะยังตีว่าเป็นขาขึ้นอยู่นะคะสำหรับ Time Frame Daily นะคะ เพราะว่าแท่งราคาก็ยังถือว่าเขาอย่างขาลงมานะคะ แต่ยังไม่ลงมาทางแท่ง เพราะมันยังไม่จบแท่ง แล้วก็ดูสัญญาณนี้นะคะก็ยังเป็นสีเขียวอยู่ก็ตีภาพรวมว่า อยู่แค่อย่างขาลงมาว่าจะเป็นขาลงหรือเปล่า แต่สำหรับแรงขายวันนี้นะคะก็คือฟื้นเต็มที่นะคะ แรงซื้อไม่มีเลยนะคะที่ time frame นี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ดูท่าแล้วคือตอนนี้เขากำลังทดสอบ แอล เอ็ม เอ สองร้อย อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ด่านถัดมาที่มีโอกาสทดสอบอีกอันนึงคือ หนึ่งแปดห้าศูนย์จุดสามศูนย์ นั่นเองนะคะ แล้วก็ถ้าหลุดตรง หนึ่งแปดห้าศูนย์จุดสามศูนย์ เลเวลถัดไปที่ราคาจะลงต่อได้อีกคือระดับสุดระยะสวิงรายวันนะครับที่ หนึ่งแปดสามเก้าจุดหนึ่งสอง แต่พอมันทดสอบ แอล เอ็ม เอ สองร้อย แล้วเนี่ยก็ไปติดตามใน สี่ ชั่วโมงนะคะ ว่าแรงขายยังเหลือเยอะอยู่ไหมนะคะหมายความว่าจะมีโอกาสลงมาทดสอบกรอบล่างอีกรอบนึงหรือเปล่า หรือเหวี่ยงลงมาโดนข้างล่างได้หรือเปล่านั่นเองนะคะ ราคาลงเก่งนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าช่วงนี้นะคะ สินทรัพย์ต่างๆทั่วโลกนะคะ ที่เป็นสินทรัพย์เสี่ยงนะ นักลงทุนเทขายนะ พอเทขายสินทรัพย์เสี่ยงอะ สิ่งแรกที่ต้องการคือสกุลเงินดอลลาร์นะคะ ทุกคนขายแล้วไปแลกเป็นเงินดอลลาร์ไง ก็เลยทำให้ตอนนี้ราคาเงินดอลลาร์นั้นแข็งค่าขึ้นมากนะคะ แล้วมัน match กับทองคำเนี่ย มันก็ลากราคาทองคำลงมาประมาณนี้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นก็ติดตามดูก่อนนะคะ ถ้ายังมีการเทขายสินทรัพย์เสี่ยงเรื่อยๆเนี่ยก็ดอลลาร์ก็จะแข็งไปก่อนสักพักนั่นเองนะจ๊ะ ประมาณนั้น โอเค มาดูที่ time frame สี่ชั่วโมงนะคะ อ๋อแล้วก็ทุกคนบอกว่า เอ้ย แล้วทำไมเขาถึงเทขายสินทรัพย์เสี่ยงนะคะ เพราะว่านักลงทุนนะคะ เริ่มไม่เชื่อแล้วนะคะว่าเฟดนะคะจะคุมดอกเบี้ย เอ้ย จะคุมอัตราเงินเฟ้ออยู่นั่นเองนะคะ คือไม่เชื่อใจอะ ลุงเขาอาจจะเอาไม่อยู่แน่ๆเลยนะคะ เทขายสินทรัพย์เสี่ยงก่อนเลยอะไรอย่างนี้นะคะ สินทรัพย์เสี่ยงมีอะไรบ้าง หุ้นคริปโต ตอนนี้ก็ถูกเทอย่างหนักเลยนะ โดยเฉพาะหุ้นเทคนะ โอเค กรอบราคาที่ สี่ ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้เองเนี่ยอยู่ที่ระหว่าง หนึ่งแปดหกหก นะคะ กับ resistance ที่ หนึ่งแปดเก้าสองจุดสี่ศูนย์ นะ แล้วแท่งราคานะครับ หลังจากทดสอบ หนึ่งแปดหกหก แล้วก็พยายามทะลุลงมานะจ๊ะทุกคน แท่งที่สองเนี่ยเปิดใต้นะครับ แล้วก็ลงมา test support เก่าก่อนหน้านี้นะคะ ที่ หนึ่งแปดหกหนึ่งจุดศูนย์เก้า เนาะ ทีนี้ก็ยังเป็นระยะวัดใจอยู่นะคะ ว่าจะผ่าน support นี้หรือเปล่า หนึ่งแปดหกหนึ่งจุดศูนย์เก้า เนี่ย Blue Dot ก็มาด้วยเนี่ย แต่ถ้าแรงขายยังเยอะก็ยังมีโอกาสที่แบบจะหน่วงหน่วงลงไป test ข้างล่างเนี่ยก็ยังดูมีโอกาสอยู่นะ มาดูแรงซื้อแรงขายนะคะ หน้าแท่งปัจจุบันเนี่ยแรงขายมาเต็มที่เลยนะจากทุกคนแรงซื้อไม่มีนะคะ ก็จะย่อตัวเป็นพักๆ เพราะว่าไอ้ตัว blue เนี่ยเริ่มมาก็จะทำให้ราคาอาจจะเริ่มชะลอตัวในการลงเล็กน้อยนะคะ แต่ทีนี้ก็มาดูช่วงตลาดนิวยอร์กอีกทีนะคะ ว่าตลาดจะขายรับเหมือนช่วงตลาดเอเชียกับยุโรปหรือเปล่าที่แบบเปิดตลาดมาเนี่ยราคาก็เริ่มปรับตัวลงแล้วก็แข็งค่าค่อนข้างมากนั่นเองนะคะ ประมาณนั้นเนาะโอเค เพราะฉะนั้นถ้าเราดูที่ time frame สี่ชั่วโมง คือตอนนี้แท่งปัจจุบันเนี่ยแรงขายเต็มที่และกำลังทดสอบ หนึ่งแปดหกหนึ่ง นะคะ เพราะฉะนั้นเลเวลถัดไปที่เขาจะทดสอบได้คือ หนึ่งแปดห้าศูนย์จุดสามศูนย์ นั่นแหละนะครับ แล้วก็ถัดไปข้างล่างอีกคือสุดระยะสวิงที่เราให้ดูแล้วใน time frame daily เมื่อกี้ที่ หนึ่งแปดสามเก้า นั่นเองนะคะ วันนี้จะทำ new low หรือเปล่าเนาะเนี่ยก็มาลุ้นกันต่อนั่นเองนะคะ ในช่วงตลาดนิวยอร์ก แล้วก็ระวังอีกอย่างหนึ่งคือตลาดนิวยอร์กบางทีก็ชอบแบบว่าแปลกชาวบ้านเขา ชาวบ้านเขามาเทรนหนึ่งพี่อาจจะไปกลับอีกเป็นเทรนหนึ่งก็ได้ ประมาณนี้นะคะ โอเค เพราะฉะนั้นแท่งนี้นะคะ อีกด้านสองชั่วโมงครึ่งนะกว่าจะจบแท่งนะก็มีลุ้นอยู่ว่าจะ test ตรงนี้แหละ อาจจะทำ new low ก็ได้นะ แล้วถ้าสมมุติว่าทำ new low แล้วไม่ผ่านล่ะ ตรงไหนจะมาเป็น resistance ได้บ้างก็ support ที่เขาทะลุลงมานะคะ จะ turn มาเป็น resistance ได้นะด่านแรกของคุณคือ หนึ่งแปดหกหนึ่ง นะ ถัดมาคือ หนึ่งแปดหกหก แล้วก็ถัดมาอีกคือกรอบราคาของ time frame เอช หนึ่ง นะคะ ที่ หนึ่งแปดเจ็ดสี่จุดสามหนึ่ง กับ หนึ่งแปดแปดห้า นะ โอเค วันนี้ลงเก่งทะลุทุก support จนบางคนแบบว่าเฮ้ยไม่กล้านับ resistance แล้วกลัวเขาไม่กลับอะไรอย่างนี้นะคะ แต่บอกไว้ก่อนไงจะได้รู้ว่าเอ๊ะถ้าสมมติว่ามันกลับล่ะมันติด support ใหญ่เนี่ยมันอาจจะ rebound ก็ได้ไง โอเค กรอบด้านบนของตัว สี่ ชั่วโมงอยู่ที่ หนึ่งแปดเก้าสอง นะคะ และขยับขึ้นมาคือกรอบด้านบนของ resistance daily ที่ หนึ่งเก้าศูนย์เก้าจุดหกหก นะคะ แล้วก็สุดระยะสวิงด้านบนนะคะ วันนี้อยู่ที่ระดับราคา หนึ่งแปดหนึ่งเก้าจุดเจ็ดเจ็ด นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะสรุปภาพรวมคือที่ สี่ ชั่วโมงอะแรงขายยังเหลือเยอะมาก แต่ว่าช่วงตลาดเข้าตลาดนิวยอร์กเนี่ยก็ระวังความผันผวนนิดนึงนะคะ อาจจะกระชาก test ให้จบๆไปเลย หรือว่าอาจจะมี rebound เล็กน้อยก็ลองสังเกตอาการเขาก่อนนั่นเองนะคะ โอเค แต่จริงๆแล้วคือ time frame ใหญ่อย่าง daily เนี่ย แรงขายเขาฟื้นเต็มที่เนี่ย ยังไงวันนี้ฝั่งขาลงก็ดูได้เปรียบนะคะ เพราะฉะนั้นก็มาลุ้นกันก่อนว่า จะทำ new low หรือเปล่านั่นเองนะคะ แล้วก็ทดสอบระยะสำคัญแล้วเนี่ยจะผ่านหรือเปล่านั่นเองนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเขาไม่ผ่านเนี่ยระยะ resistance ตรงไหนบ้างเราบอกให้ไปแล้วนะคะ อย่าลืมติดตามข่าวสารประกอบการเทรดนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ